วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเลยครับ เป็นเรื่องของนักลงทุนรายย่อยคนหนึ่ง ที่เคยเจ็บหนักจากวิกฤตมาถึง สอง ครั้ง แต่สุดท้ายกลับมาได้ แถมยังสร้างพอร์ตให้โตจนทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลได้สำเร็จ งั้นเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จนี้มันมีปรัชญาอะไร มีระบบแบบไหน และใช้แนวคิดอะไรที่ทำให้การ comeback ครั้งยิ่งใหญ่นี้มันเป็นไปได้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลย ซึ่งเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆ แต่ก็สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือความเชื่อมั่นในการลงทุนระยะยาวครับ แค่ประโยคสั้นๆเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของแนวทางทั้งหมดเลย มันคือการย้ำเตือนว่าการอยู่ในตลาดให้นานเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามจะไปจับจังหวะเข้าๆออกๆตลอดเวลา สำหรับใครที่อาจจะยังใหม่กับคำนี้นะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนลูกบอลหิมะที่กลิ้งลงมาจากภูเขา ตอนแรก ๆ มันก็ลูกเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ แต่พอมันกลิ้งไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะเก็บหิมะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนใหญ่ขึ้นแบบพรวดพราดเลย การทบต้นก็แบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ คือการที่กำไรของเรามันไปสร้างกำไรก้อนใหม่ออกมาได้อีกทอดหนึ่งทำให้พอร์ตของเราโตแบบก้าวกระโดดเมื่อเวลาผ่านไป เราต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อแบบพูดไปลอยๆ นะครับ แต่มันคือการลงมือทำจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ เฮ้ย ขาดทุนหนักแค่ไหนก็ไม่หนีออกจากตลาด ยังคงยืนหยัดอยู่ หรือการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging พูดง่ายๆก็คือการทยอยลงทุนด้วยเงินเท่า ๆกันไปเรื่อยๆ เพื่อถัวเฉลี่ยต้นทุน ลดความเสี่ยงจากตลาดที่มันผันผวนนะคะ ซึ่งการกระทำแบบนี้แหละครับ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากที่เคยขาดทุนหนักๆ ให้กลับมาเป็นกำไรได้ในที่สุด เอาล่ะครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องทำไมไปแล้ว คราวนี้มาดูกันที่ทำยังไงกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือระบบการจัดการเงินที่มันจับต้องได้และทำซ้ำได้จริง เห็นไหมครับว่ามันเป็นแค่สองสเต็ปง่ายๆ แค่นี้เอง แต่มันทรงพลังมากนะ เพราะมันช่วยสร้างวินัยไม่ให้เราใช้อารมณ์ตัดสินใจเวลาตลาดเหวี่ยง แล้วก็ยังทำให้เรามั่นใจได้ว่า เออ เราจะได้ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าตลาดมันจะขึ้นหรือจะลงก็ตาม พอเรามีทั้งปรัชญาที่ชัดเจน มีทั้งระบบการเงินที่ลงตัวแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วหน้าตาพอร์ตโฟลิโอจริง ๆ ล่ะ เป็นยังไง นี่แหละครับ คือโครงสร้างพอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อลุยในยุคเทคโนโลยีปัจจุบันโดยเฉพาะเลย ดูจากชาร์ตนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า โอ้โห น้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ย เทไปที่หุ้นเติบโตหรือ growth stocks ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นแบบสุดๆ เลยนะครับว่า อนาคตของตลาดมันจะไปในทิศทางไหน การที่ให้น้ำหนักพอร์ตแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องมั่วๆ หรือว่าบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่คิดมาอย่างดีเลย เพื่อที่จะคว้าโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ที่มี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ ในเรื่องการบริหารความเสี่ยงนี้ก็น่าสนใจครับ คือจะจัดการอย่างระมัดระวังมาก โดยการจำกัดสัดส่วนของหุ้นตัวเล็กๆ หุ้นที่มันผันผวนมากๆ หรือหุ้นที่เรายังไม่แน่ใจเนี่ย จะใส่เงินเข้าไปไม่เยอะ แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมาก และข้อยกเว้นที่ว่าเนี่ยแหละครับนำเรามาสู่บทเรียนที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยของเรื่องราวนี้นั่นก็คือ ไม่ใช่ว่ากำไรทุกบาทจะมีความหมายเท่ากัน ลองถามคำถามนี้กันดูเล่น ๆ นะครับกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันส่งผลกระทบแบบจริงจังกับพอร์ตของเราเสมอไปหรือเปล่า ฟังดูเหมือนคำตอบมันน่าจะชัดเจนใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย และมันก็เป็นจุดที่นักลงทุนหลายคนพลาดกันด้วย อ่ะ เรามาลองดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสองสถานการณ์นี้ สถานการณ์แรกเราเรียกว่า ชนะแบบถูกลอตเตอรี่ก็แล้วกัน คือได้กำไรเยอะมากตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่แต่มาจากเงินลงทุนก้อนจิ๋วเดียว แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด กับอีกสถานการณ์หนึ่งครับ เรียกว่า ชัยชนะเชิงกลยุทธ์กำไรอาจจะดูน้อยกว่านะ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มาจากเงินลงทุนก้อนใหญ่ คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันว่า แบบไหนกันแน่ที่ทำให้พอร์ตโตจริง ๆ และกราฟแท่งนี้ล่ะครับ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด จะเห็นเลยว่าชัยชนะแบบ B ที่กำไรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มาจาก position หรือขนาดการลงทุนที่ใหญ่เนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นตัวเงินจริง ๆ กับพอร์ตโดยรวม มากกว่ากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จาก position ที่เล็กมากๆ แบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไม NVIDIA ถึงเป็นข้อยกเว้น เพราะมันคือหุ้นที่มีความเชื่อมั่นสูงมาก และใส่เงินเข้าไปในสัดส่วนที่ใหญ่พอ ที่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแท้จริง โอเคครับ หลังจากที่รอดตายจากวิกฤตมาได้ถึง สอง ครั้ง แถมยังสร้างระบบที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้แล้ว แล้วอะไรล่ะ คือ mindset สุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด ถ้าจะให้สรุปกลยุทธ์การ comeback ทั้งหมดนี้ ก็จะออกมาเป็น สี่ ข้อหลักๆ นี่แหละครับ หนึ่ง คือปรัชญาต้องอยู่ในตลาดให้นาน ปล่อยให้พลังของการทบต้นมันทำงาน สอง คือระบบต้องมีวินัย จัดการเงินสดให้ดี และลงทุนสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ สาม คือการจัดสรรพอร์ต ต้องโฟกัสไปที่การเติบโตในยุค เอ ไอ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือขนาดการลงทุน ต้องมั่นใจว่า position ของเรา มันใหญ่พอที่จะทำให้ชัยชนะครั้งนั้น มันมีความหมายจริง ๆ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอาจจะเป็นประโยคนี้ครับ อยากให้มีอีกสักหนึ่งวิกฤต คือมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากคนที่เคยกลัววิกฤตแทบตาย กลายเป็นคนที่รอมันอยู่ ไม่ใช่เพราะอยากเจ็บตัวนะ แต่เพราะมั่นใจในระบบที่ตัวเองสร้างมา และมองว่าวิกฤตเนี่ยมันคือโอกาสทอง ที่จะได้ซื้อของดีราคาถูกตอนที่คนอื่นกำลังกลัวกันสุดขีด และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันครับว่า แล้วกลยุทธ์การลงทุนของเราล่ะ มันพร้อมสำหรับวิกฤตครั้งต่อไปแล้วหรือยัง เพราะการมีระบบที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำกำไรในตลาดขาขึ้นเท่านั้น แต่มันคือการสร้างความมั่นใจ ที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้ หรืออาจจะฉกฉวยโอกาสได้ด้วยซ้ำในวันที่ตลาดเลวร้ายที่สุด